เป็นของใหม่มาแรงในเซเว่นนะคะ เป็นสครับระเบิดขี้ไคลที่แบบใช้ได้ทั้งผิวกาย แล้วก็ใช้ได้ทั้งผิวหน้าเลยค่ะ จะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของ Rabbit ทุกคนเลยนะคะ เจอกันในคลิปนี้ค่ะ พี่ต่ายจะมาพูดถึงไอเทมที่น่าลองมากๆเลยนะคะ ที่เพิ่งออกใหม่จากจุฬาเฮิร์บนะคะ ซึ่งเขาเป็นสครับระเบิดขี้ไคลจากจุฬาเฮิร์บค่ะ ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ของจุฬาเฮิร์บเนี่ย โอ้ เขาใช้ดีหลายตัวนะ แล้วตัวดังๆ ตัวเด็ดๆเนี่ยหลายตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มทาฝ้าลำไยนะคะ หรือว่าจะเป็นดีดีครีมกันแดดแตงโมหน้าเนียนนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเขามีน้องใหม่มาแรงที่น่าใช้มากๆเลย เป็นสครับระเบิดขี้ไคลนะคะ ที่ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย ไหนลองซิไหนมาลองดูซิว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นซองที่พี่ต่ายเพิ่งซื้อมาลองเหมือนกันนะคะ เมื่อวานลองขัดไปแล้วทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปฟังผลลัพธ์กันนะคะ มาทำความรู้จักน้องคนนี้กันหน่อยว่าเขามีสารสกัดเด่นๆมาจากอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าผสานคุณค่าจากสารสกัดจากแตงโม มะเขือเทศ ฟักข้าวนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้มีความกระจ่างใสขึ้น ผิวมีออร่าขึ้นนะคะ มีสครับจากกากกาแฟแล้วก็แอปริคอตที่ช่วยขัดผิวของเราเนี่ยให้สะอาดทำให้ผิวเรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอ พร้อมช่วยกระชับผิวของเราเนี่ยให้ดูอ่อนเยาว์และเขามี AHA จากกรดผลไม้อีกด้วยนะ ที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของเราเนี่ยให้ดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ซึ่งซองนี้เขาเคลมมาเลยบอกว่าขัดได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ขัดแผ่นหลังขัดลำคอขัดหน้าอกก็ได้ รักแร้ดำ เข่าดำ ศอกดำ ขาหนีบดำ ก้นดำ สามารถใช้ขัดได้เลยค่ะ แล้วจะบอกว่าสครับของเขาเม็ดเล็กละเอียดมากๆทุกคนหลังจากที่พี่ต่ายทดลองใช้แล้วนะ ไม่ว่าจะขัดทั้งผิวหน้าแล้วก็ทั้งผิวกายเลยนะคะ ความรู้สึกของพี่ต่ายนะถ้าขัดผิวหน้าดีมาก ขัดผิวหน้าจะดีมาก สบายมาก เม็ดสครับคือเล็กละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นเขาจะแบบหอมมากอะกลิ่นหอมมาก เวลาขัดที่ผิวหน้ารู้สึกว่า เฮ้ย สบายผิวสุดๆไปเลยนะคะ แต่ถ้าเอาไปขัดผิวกาย ถ้าเอาไปขัดผิวกายหรือว่าขัดตามขาหนีบดำ ก้นดำ รักแร้ดำ พี่ต่ายมองว่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าเม็ดสครับเขาคือเขาเล็กมากๆอะทุกคน แล้วพอเราไปขัดบริเวณที่ มันมีความดำด้านมากๆ หรือว่าแห้งกร้านมากๆเนี่ย รู้สึกว่า ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อ่ะ ถ้าให้แนะนำก็คือเอาตัวสครับของจุฬาเฮิร์บเนี่ยไปผสมกับเกลือขัดผิวยี่ห้ออื่นๆที่เราใช้อยู่แล้วมาขัดกาย แล้วมาขัดผิวกายเนี่ย อันนี้คือ work แล้วก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาน้องคนนี้มาขัดผิวกายแบบล้วนๆเลยอ่ะ พี่ต่ายมองว่า เขาไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าเม็ดสครับเขาเล็กละเอียดเกินไปนะคะ แต่ถ้ามาขัดที่ผิวหน้าเนี่ย work มาก แนะนำเลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราขัดหน้าเนี่ยเขาจะ ไม่บาดผิวเลยและที่สำคัญคือกลิ่นหอมมาก แล้วเวลาที่ขัดหน้าขัดขัดนวดนวดถูถูเนี่ยอารมณ์เหมือนทำสปาใบหน้าเลย ดีงามมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วถ้าใครที่อยากจะลองบ้างนะคะสำหรับสครับระเบิดขี้ไคลของจุฬาเฮิร์บซองนี้นะคะเขาจะมีขายอยู่ที่ 7-Eleven ค่ะ ราคาน่ารักเหมือนเดิมคือ 49 บาทเท่านั้นนะคะ มาในปริมาณ 40 ml จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ มาลองของใหม่มาแรงที่น่าใช้มากๆในเซเว่นให้ดูกันแล้วนะคะ มีอะไรที่ออกมาใหม่ๆ แล้วแบบน่าใช้น่าสนใจเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาทำคลิปบอกต่ออีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย